สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์หก เนาะวันนี้เรามาอัปเดตพลังกันหน่อย นี่วันนี้เราอยู่อันดับที่ โอ้โห สามสิบห้า ตายละแม่เขาแซงข่อยเบิดแล้วบ่โอ้เขากันไปกันล้านหาล้านหกละเขาไปใส่คือสิเร็วเถอะวะหนึ่งล้านห้าสิแคนกับการปรับเนาะของข่อยก็ต้องมีหยังผิดพลาดได้ของข่อยนี่มาเบิ่งดูสิอัพพลังได้ปะวะฟิกเกอร์นี่ก็หนึ่งดาวสองดาวกันพันห้าดับดาวฮอดเราก็สิเพิ่มอีกพันห้าจักอันของเราได้สองดาวอยู่ไปสองดาวสวยปลุกตื่นเนาะเอาไว้ถ้าปลุกตื่นเราแต่เราปลุกตื่นเราก็บ่ทันได้ได้อยู่มันก็สิประมาณนี้ล่ะทีมเราก็สิบ่ค่อยมีหยังหลาย เฮ็ดมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็เพิ่งเวลเจ็ดสิบสองหมาดๆ เราซื้อของเราก็ตัวดำเราอยู่เจ็ดใบ แล้วก็สิเอาโก โกเค็ตสึแล้วก็เอาเด็กบัดนี้ แล้วค่อยไปหาเล่นตัวใหม่ตัวดาเมจใหม่หลังจากจักรพรรดิเด็ก เพราะว่าจะข้อจักรพรรดิเด็กมันอันนั้น มัน มันก็หนามันก็หนาอยู่ล่ะแต่ว่ามันต้องมีโล่ โล่ของไอ้โกเค็ตสึค่อยสิถึกอึดถึกทนไปอีกเพิ่มได้โล่อีกมีโอกาสรอดสูง ตามนั่นล่ะ เป็นจักรพรรดิเด็กเอ้ยโกเค็ตสึแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ตามแผนที่วางเอาไว้ มื้อนี้ก็บ่ได้ตีตะขาบมื้อนี้ ตะขาบบ่ได้ตี เพราะว่าอันนั้น เพราะว่าตอนเที่ยงบ่ได้ ตอนเที่ยงบ่ได้ออน มาฮอดมาออนตอนแลงบัดนี้ตายแล้วตะขาบ เข้าเกมอีกเทื่อหนึ่งก็ตาย เหลืออีกยี่สิบสี่ เศษ ตอนนี้เราก็เฮ็ดโซนิกก่อน มื้ออื่นก็สิเพิ่มมาอีกดาวก็สิเฮ็ดให้มันห้าดาวก่อน แล้วก็ต่อด้วยนกแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ทัด ทัดสองจักรพรรดิเด็กก็สิมาแทน แทนอันนี้แทนไอ้หยังก็แทนไอ้จีนอตบ่ซั้นก็มาแทน น่าจะแทนจีนอตนี่ล่ะ หนึ่งสามหก ล้านสามล้านสามแสนหกหมื่น เราก็ดองมาได้ละเก้าสิบแปดใบละ เก้าสิบแปดใบ ทองทองก็บ่ทันได้เพิ่มเลยมื้อนี้ เพราะว่านี่มื้อนี้เราบ่ได้ตีเดะ เรามาช้าตะขาบก็เลยบ่ได้ตีเลย เสียดายอยู่เพราะว่ามื้อนี้เราสิได้ของหลาย วันพุธ ตอนนี้เราก็อันดับที่สามสิบห้าเพราะตอนนั้นเราขึ้นไปอันดับที่ยี่สิบกว่าเนาะ ช่วงแรกแรก ก็สิท่า ตอนนี้เราก็ดอง ค่อยได้ดองเนาะวะเนาะเบิ่งการ์ดอัพดาวใช่ปะ การ์ดอัพดาวเหลืออยู่เก้าใบ ถ้ากิจกรรมตัวป๋องม่วง เราค่อยสิเผื่อเราได้อันนั้น กิจกรรมป๋องม่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด นะ เฮ็ดหยังบ่ได้ ตบตีผู้ใดก็บ่ได้ช่วงนี้ เราก็เล่นคุมื้อ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้อัปเดตดอก ฮีโร่ปีศาจเราก็เล่นแหน่ก็บ่เล่นแหน่ เออ แล้วแต่มื้อ เบิ่งดูล่ะ เรา เราก็บ่ไหว ฟูยุไคฮินาติเนาะ อัปเดตแล้วมันก็สิมีประมาณนี้ล่ะ เพราะว่ามันสิบ่มีหยังเฮ็ดแล้ว แต่ละมื้อแต่ละหลังหลังหลังมา มิเคดุมิเคดุใส่เข้าไป โชว์กดข้าม บ่ผ่าน โอ้ผ่านเสยว่ะ แต่มันสิบ่ผ่าน อ่ะ เบิ่งดูผ่านบ่นี่ โซนิกฟังสีเงา โชว์ ผ่านอยู่แล้วกันนี่ง่าย โอ้โหมาเดี๋ยวจอด ฟินิกแมน โช ฟินิกดิงเวหา จิกหน้าเข้าไปตูมเข้าไปหาแสนสอง สบาย สบายสบาย ชิวๆเลยแหละ สิบสอง เราสิได้อันนี้อีก สี่ ด่าน โอ้ อันนี้เราด่านที่สิบ เราก็สิได้ ได้บ่น้อเราก็เดะ เนาะ มาเบิ่ง โชว์เข้าไป ข้ามนะเนาะ เราก็ขี้คร้านเดะ หาลางเทื่อก็ แต่ละ แต่ละมื้อเราก็ได้ดันพลัง บางมื้อก็ดัน บางมื้อก็บ่ดันละ คร้าน แต่ว่าก็เฮ็ดเควสรับของหยังเบิดคุอย่าง ปกติ ไปกดข้าม ผ่านบ่ บ่ผ่านกัดก่อน <coughs> สิมีประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดปกติ สิบหก โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับ วัน ที่เท่าใดบุนี่กับเซิร์ฟหกหกศูนย์หกเนาะ เราก็สิยาวๆเซิร์ฟนี่ เพราะว่าตัวเราเฮ็ดมาดีละ ทั้งผู้บอม ทั้งทัด ทั้งฟินิกแมน สิเอาใส่อีกบัดนี้ ตัวแก้ทางฟินิกแมนก็มีแค่ไอ้ ตัวเดียว เดี๋ยวตัวละครสุดแกร่ง ตัวใด ฮอดก็บ่มีผู้ใดเอา เซิร์ฟนี่ ก็ไปนี่ ก็ไปหยังเกาะ เมล ฮอดบ่มีผู้ใดเอา บ่ บ่มีตัวแก้ทางพู้นแหล้วคิดว่า หรือ หรือว่าเขาเสี่ยงไว้บ่วะ บ่น่าเสี่ยงนะ พี่นิกเมียข้อยเฉิดฉายคือเก่า โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ ไปแล้วครับ